การดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ จะอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พร้อมนำนโยบายของรัฐบาลมาขับเคลื่อนการทำงาน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยการทำงานภายใต้การนำของพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ จะเป็นการทำงานแบบ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน แบ่งเป็น สอง แนวคิดการจัดการศึกษา คือ การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต โดยนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดีมีความสุข มีดังนี้ นโยบายสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สำคัญ คือ ลดภาระครู ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ปรับวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ด้วยการปรับระบบการประเมินวิทยาฐานะที่เน้นตามสภาพจริง ลดการทำเอกสารขั้นตอนการประเมินไม่ซับซ้อนและเป็นธรรม สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น สามารถโยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง พร้อมสำรวจครูขาดแคลนในแต่ละพื้นที่ตามภูมิลำเนาเดิม สาม แก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการวางแผนการใช้เงิน และการเก็บออมเงิน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต รวมทั้งเร่งช่วยเหลือกลุ่มลูกหนี้ เอ็น พี แอล โดยเร่งด่วน สี่ จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการ หนึ่ง ครู หนึ่ง แท็บเล็ต ด้วยการสนับสนุนจัดหาอุปกรณ์ในการช่วยจัดการเรียนการสอนต่างๆที่มีประสิทธิภาพ สามารถเชื่อมโยงระบบออนไลน์รองรับการใช้งานให้เพียงพอกับจำนวนครูผู้สอน สำหรับนโยบายของนักเรียนนั้น ที่ต้องเร่งดำเนินการทั้งหมด หก ด้าน ได้แก่ หนึ่ง เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สอง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จัดให้มีการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพต้นแบบ อย่างน้อยหนึ่ง โรงเรียน ในแต่ละอำเภอหรือเขตพื้นที่การศึกษา สาม ระบบแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิต พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงโลก มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกระดับการศึกษาให้มีทักษะที่เหมาะสมและจำเป็นต่อการดำรงชีวิต สี่ การจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ ให้ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่ม เพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพด้วยการนำหน่วยกิตที่สะสมมาใช้เทียบคุณวุฒิรับรองมาตรฐานวิชาชีพ ห้า การจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา และประเมินผลการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนที่มีความเป็นเลิศ ไม่ต้องเสียเวลาเรียนในระบบด้วยการจัดทำระบบการเทียบเคียง หรือเทียบโอนผลการเรียน ทักษะ ความรู้ ประสบการณ์ หรือสมรรถนะจากระบบเดียวกันแต่ต่างสถานศึกษาหรือต่างระบบ หก มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ มุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน และตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนการศึกษาแห่งชาติ โดยเน้นรูปแบบการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ ข้อสั่งการและแนวทางปฏิบัติสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน โดยขอให้ผู้บริหารทุกภาคส่วนในสังกัดนำนโยบายที่แถลงไปสู่การปฏิบัติจริงอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมเน้นย้ำเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ทั้งเรื่องการบรรจุ แต่งตั้ง โยกย้าย ไปจนถึงการจัดซื้อจัดจ้าง การลงพื้นที่ตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยม ที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ขอให้มีเฉพาะผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง โดยดำเนินการอย่างเรียบง่ายและประหยัด